สุดฮึบทัพผีไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง หลังจากทัพเจ้าป่าฟอเรสต์บุกมานำก่อนถึง 2 ประตูต่อ 0 ยังไม่ถึง 5 นาที แต่ที่นี่โรงละครแห่งความฝัน พวกเราย่อมกลับมาได้เสมอ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผม Tum Freedom เรามาคุยหลังเกมประเด็นเมื่อคืนกันหน่อย ต้องเรียกได้ว่าทัพปีศาจแดงกำลังจะได้เตะมุมยังไม่ถึง 1 นาทีด้วยซ้ำ โดนฝั่งฟอเรสต์สวนกลับ อโวนิยี่เลี้ยงหลุดมาเฉยเลย มาคัส แรชฟอร์ดเกือบจะแย่งบอลได้แล้วด้วยซ้ำ ทำให้ฟอเรสต์นั้นขึ้นนำ 1 ประตูต่อ 0 หลังจากนั้นดูเหมือนทัพปีศาจแดงยังเมาหมัดอยู่ ห่างกันไม่ถึง 2 นาที ต้องมาเสียฟาวล์ และกิฟต์ไว้โยนมาหนีตัวประกบอย่างอารอน วานบิสซาก้าตกใส่หัวกิลลี่บอลลี่เข้าไปอย่างสวยงาม 2 ประตูต่อ 0 สุดช็อกแฟนผีวินาทีนี้ เชื่อได้ว่าวินาทีนี้แฟนผีแทบจะปิดทีวีหนีเลยทีเดียว หลังจากที่ทีมรักของพวกเราโดนนำไปก่อนถึง 2 ประตูต่อ 0 ยังไม่ถึง 5 นาที หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนฟอเรสต์กระหน่ำไปถึง 2 ประตูต่อ 0 ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเครื่องจะติดแล้ว ทำให้นาทีที่ 16 มาคัส แรชฟอร์ดลากเลื้อยผู้ประกบ ส่งบอลให้อีริกเซนทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตีตื้นขึ้นมา 2 ประตูต่อ 1 ในนาทีที่ 16 หลังจากนั้นโมเมนตัมเปลี่ยนมาทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำหลายครั้ง จากการโหม่งพลาดของคาเซมิโร่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้ประตูในจังหวะนี้ในนาทีที่ 25 และก่อนที่จะหมดเวลาในครึ่งแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เกือบจะเสียประตูจากเบนจอห์นสันเช่นเดียวกันทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟอเรสต์นั้นครึ่งแรกจบไปด้วย 2 ประตูต่อ 1 อย่างสุดมัน จุดน่าสนใจของเกมนี้เกิดจากการแก้เกมของครึ่งหลังของกุนซือชาวดัตช์หลังจากที่ถอดราฟาเอล วารานออกไปหลังจากที่เขาพบอาการบาดเจ็บแล้วส่งวิกตอร์ ลินเดเลิฟลงกลับมาแทน และในนาทีที่ 51 ก็ได้ประตูสวยๆจากคาเซมิโร่จากลูกสูตรบรูโน่ส่งให้มาคัส แรชฟอร์ด ก่อนที่มาคัส แรชฟอร์ดนั้นจะคืนให้กับบรูโน่ บรูโน่ก็โขกคืนไปให้คาเซมิโร่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตีเสมอ 2 ประตูต่อ 2 นาทีที่ 74 ฟอเรสต์ต้องมาเสียจุดโทษจากการลากเลี้ยงเข้าไปของมาคัส แรชฟอร์ดทำให้ดานิโลนั้นตัดสินใจพรวดพลาดไปเกี่ยวขาแรชฟอร์ดทำให้ต้องเสียประตู และเป็นใครไปไม่ได้กัปตันบรูโน่สังหารจุดโทษเข้าไปอย่างนิ่มๆทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพลิกสถานการณ์ขึ้นนำ3 ประตูต่อ 2 และช่วงท้ายเกมฟอเรสต์ก็โหมกระหน่ำเพื่อจะเอาประตูมาให้ได้ และสุดท้ายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเก็บชัยชนะครั้งนี้ได้ในบ้านตัวเอง เอาละครับจบเกมกันไปถือว่าสู้ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อทำให้แมตช์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสามารถเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไปถึง3-2 เรามาตัดเกรดผู้เล่นกันครับโอดาน่ารับไป6ส่วน10คะแนนหลังจากมีจังหวะเซฟที่สวยจากโบรี่ และ2ลูกที่เสียไปต้องบอกว่าหมดสิทธิ์เซฟอย่างสิ้นเชิง ส่วนปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอารอนวานบิสซาก้ารับไป7เต็ม10ลาเฟเอลวารานรับไป6เต็ม10ลิซันโดมาร์ติเนส6เต็ม10ส่วนเดียโกอาโรรับไป5เต็ม10คะแนน ส่วนแผงแดนกลางคาเซมิโร่รับไป7เต็ม10คะแนนหลังจากช่วยให้ทีมสกัดบอลได้หลายจังหวะส่วนคริสเตียน อีริกเซนนั้นเอาไป6คะแนนหลังจากที่เขาไม่สามารถสร้างจังหวะสวยๆได้เลยกัปตันบูโน่รับไป8เต็ม10คะแนนหลังจากที่เขาแอสซิสต์สวยๆให้เพื่อนได้และเขามาปิดกล่องจากการยิงลูกโทษสวยๆทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดนี้กุมชะตารับ3แต้มไปเต็มๆส่วนด้านมาคัส แรชฟอร์ดก็มีแอสซิสต์สวยๆครึ่งแรกทำให้นัดนี้รับไป6คะแนนส่วนด้านแอนโทนีนั้นวันนี้มีความวูบวาบขึ้นมาอยู่บ้างทำให้รับไปเท่ากับมาคัส แรชฟอร์ด6คะแนนส่วนอองโตนี่มาซิยาลบทบาทในแดนหน้าวันนี้ไม่ค่อยมากนักจึงรับไป6ส่วน10คะแนนเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้ท่านผู้ชมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องใหม่อย่างผมบ้างนะครับ แล้วหวังว่าเราจะพบกันใหม่สวัสดีครับ